สวัสดีครับคุณผู้ฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ช่วงนี้มาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ เมื่อวานนี้กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 44 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพล พร้อมรถตัดหญ้า สนับสนุนอำเภอทุ่งยางแดง ดำเนินการตัดหญ้าปรับภูมิทัศน์ เพื่อจัดเตรียมสถานที่ในการจัดกิจกรรมโครงการเดินวิ่งชมพรุดูควาย หารายได้ให้น้องฟันรันยาติมน้ำดำครั้งที่ 1 ณ บริเวณพรุลานควาย ตำบลน้ำดำ อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี และนี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ